เป็นยังล่ะห้องไห้
เผ็ด
<laughs> เป็นยังล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับวละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุกได้ส้มตีนวัวของพี่บ่าวแดงแซ่บนัวค่ะพี่น้องคะนี่หนึ่งกระปุกได้หลายแห่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ที่เทลงนี่คือหนึ่งกระปุกเลยค่ะ ตุกซื้อมาสองกระปุกในราคาโปร59บาทค่ะ แล้วก็ค่าส่งต่างหากเด้อพี่น้องเด้อใครอยากกินก็ไปตามเลยตุกสิลองกินเบิ่งอันนี้เทื่อแรกเนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวเอาลงก่อน มันกรีดมันกรีด เทกระปุกเดียวก็พอค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามันหลายแห้งนี่เบิ่งติลานี่เดี๋ยวสิย้ายให้เบิ่งนี่ นี่ หลายแห้งเลยพี่น้อง
เต็มเลย
เนาะ เราให้หลายแห้ง อุ้ยถ้าเราต้องชิมอันนี้ก่อนจะได้รู้รสชาตินี้เป็นยังไงเนาะเพราะเรากินครั้งแรก นี่ค่ะ วุ้นๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ
มาครับ
นัว
อืม
เค็มนัว ผสมได้เนาะ
เด้งเด้ง
ส้มส้มปะจ๊ะวะ
ไม่
ผสม
เออ
เค็มนัวเด้งเด้งกรึบกรึบเออบ่เหนียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่เหนียวแล้วก็ผสมเนาะกระปุกนี่ที่เขาเปิดเนาะ
แมน
มาค่ะ สมพ่อล่ะขอยเห็นเขากินกับส้มผัก เพราะว่าบ่ได้ส้มขนาดนั้นใช่นะ ออกนัวๆเวลาเขากินกับข้าวเขาก็จะกินกับส้มผักกับบักพริกครบบักพริกนะพี่น้องส้มตำก็แซ่บ กินกับน้ำส้มตำเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ใสๆเด้งๆน่ากินมากเลยครับเนี่ย
หลายๆพร้อม อันนี้ตุกสั่งมากินได้พี่น้อง สั่งซื้อเอง เสียเงิน ตอนก็บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้ตอนใหญ่เด้เนี่ย อุ้ยแซ่บอ่ะพี่น้อง
ต้องลองจัดมาลองดู
อร่อย แซ่บ
ส้มตำก็รสจัดจ้านเลยครับวันนี้ พริกแดงๆ
เห็นคนกินหลายนะพี่น้อง ตุกก็เลยสั่งมากิน FC อ้ายเพิ่นอยู่ไอ้นี่ ขออนุญาตเอิ้นอ้ายเด้อค่ะ <laughs> จะเอาเถากลัวบอกกับบ่ฮู้ อร่อย เอาไปข้างหน้า
อืม
เออ มองตอน ส้มตำ ตำแบบลาวๆ เป็นยังล่ะ ฮ้องไห้
เผ็ด
<laughs> เป็นยังล่ะ <laughs> สดน้ำกินเอาแต่ตอน
อืม
เจ้ากินคำใหญ่เจ้าเลยเผ็ดกว่าข่อย เขาก็กินคำใหญ่ปานนี้แลลงทางหรือกัน
นี่ก็แซ่บ
นี่ก็แซ่บ
เขาเรียกใบอะไรนะ
ใบมะตุ้มแขก
มะตูมแขก
เดี๋ยวทีนึงใบดีน้ำปลาแดกใส่หน้าข่อยอยู่ ส้มตำนี่ก็ตำมาหลายหลายแม่พี่น้อง ตำหลายแล้วก็ตำเผ็ดสิเบิดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สีส้มตำแบบแซ่บๆเลยพี่น้อง กรึบแซ่บดีครับ
ถ้ากินคนเดียวเนี่ยเผลอๆไม่หมดนะเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ย
เนี่ย
มันเยอะ
เยอะ ถ้ากินเล่นก็อาจจะหมดกินกับข้าวไม่หมดหรอก มันอิ่มน้ำอ่ะหลายอย่าง แมงวัน เผ็ดเลยพี่น้อง เริ่มออกอาการแล้วค่อย อะไรยุงคือบ่อยากขึ้น สดอ่อนแบบเดิม
อืม
เปิดสิเล่มส้มตำก่อน แซ่บพี่น้อง พอแล้วค่ะพี่แนง พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กกับวลากับพาพี่น้องมากินส้มตีนวัวของพี่บ่าวแดงค่ะพี่น้องค่ะ กรึบกรึบนึบนึบ ใสๆเนาะ มีรสชาติแบบว่านัวๆนะพี่น้อง บ่เค็ม กินกับส้มตำแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
เข้ากันดีๆ
ส้มตำเผ็ดๆเนาะ เข้ากันคักค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ